กินบ่ได้ บ่ได้เด้อ นี่
ย่านเสียชื่อ
โอ้ย เห็ด เบื่อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเดย์ พาพี่พาน้องเข้าเลาะป่าคือเก่าเด้อจ้ะ เวลาเก่า หมายเก่าหมายเดิมนะจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 14 กันยายน 2567 เข้าป่ากะมันๆ นะจ้าพี่น้อง มา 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 มาแล้วจ้า หมออลังการที่จ้ะ ออกหลายเป็นจุ่มเลยพี่น้อง ป๊าด นี่
เอาเสียบ พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้
พี่น้องมาหลายๆ
แต่ว่าทางใดเป็นทางใด
แม่น มาหลายๆ เด้อพี่น้องนี่ เข้าป่าหาเห็ด มันหมานจ้า หมู่ใหญ่อยู่เด้อนี่พี่น้อง ออกเป็นจุ่มงามเลยแต่ ป๊าด ดอกเห็ดค่ะ จุ่มหนาๆ เลย
เห็ดไอ้คณิกาตัวนี้ ออกแล้วเด้อ
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมา
เจ้าของเพิ่นคาไปทางอื่นอยู่
เพิ่นเคยมาเลาะ <laughs> มื้อนี้เพิ่นบ่มาเด้อจ้า
เป็นหยังเอาทางนั้น ทางอุกาอุกา บ่สบายบ่ เดี๋ยวฝากไว้นี่นะ ย่านพี่น้อง เสียงเพิ่นไอ
พี่น้องไอเนาะ
เจ็บท้องบ่ ดอกว่าใครไง
ตัวหลาย
แม่นดอกนึงรอตีนเจ้า
นี่เข้าป่ากับตาเขาเด้อจ้ะ
ป๊าด นี่พี่น้อง โอ้ย สอนสอนอยู่
จุ่มใหญ่เลยเด้อจ้ะ
เอ้า เอ้า
ไปจุ่มน้อยเลย เก็บ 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 พี่น้อง ป๊าด เบิ่งจุ่ม เบิ่งจุ่มพี่น้อง ป๊าด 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 เก็บพี่น้องเอ้ย ทางงาใหม่ จิ้มบ่ได้ ค่ะ ค่ะ เห็ดหลายเลย ส่งเตือนถึงพี่น้องก็หลาย เห็ดแบบ มันนี่ก็โมงยัง อ่ะ นี่ ตัวนี้ของปลอมตัว <laughs> ของแท้
ใส่กันเลย
ฮะ
ใส่กันเลย
บ่ได้เด้อ นี่
ย่านเสียชื่อ
โอ้ย เห็ด เบื่อ ไปจังได๋ พี่น้องเอ้ย เห็นใจยายจุ่มงาม ดินก็ทำไม่ได้ขึ้น
กำให้มัน กำตา เขาบอกเป็นเงา เป็นเงา
เบิ่งพี่น้อง ปาด ปาด ขึ้นเป็นเงาเลยพี่น้อง เป็นจุ่ม จุ่มแบบหนาๆ นี่เลยจ้ะ
เราบ่หันเว้าให้ย่านเขาได้ยิน
จ้ะ ยังไงก็พี่น้องเลย มันมาเลยจ้า ต่อจ้า อันนี้ว่าค่ะ พี่
น้องมาแล้ว
โอ้ย ดอกงาม ตาจ้า ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย ไป
ตากนี่
อ่ะ กี่ดอกนี่เพิ่น
เห็นเห็ดดีว่าปวดขี้ พี่น้องทางใดดอก
เพิ่นย้านไปเก็บ
ยายไปเห็นเพิ่นย้านเก็บนำเพิ่น
สี่ดอกพี่น้อง
โอ้ หมู่ห่างๆ
ครับ นั่นดอกนึงบ่นี่ บ่แม่น บ่แม่น เริ่มแจ้งเริ่มสวยแล้วเด้อพี่น้อง สิได้อวยแล้วจ้า สิได้อวยกลับแล้ว มื้อนี้ฝนก็สิตกรินๆ แน่พี่น้องเอ้ย จ้า สำหรับเช้ามื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หมานหมานจ้ะ เข้าป่า หลายอยู่จ้า ฝนก็ตกรินๆ แน่เด้อจ้ะ นี่ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเดย์เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์จ้า มันๆ จ้ะ สิได้กลับแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ เห็ดก็หายากอยู่พี่น้อง เห็ดออกห่างๆ หาเพื่อสิพ้อ แต่กะหมานอยู่จ้ะ วันนี้ก็กลับแล้วจ้า สวัสดีค่ะ